It's show time Come on ฮ่า come on ด้วย มาไม่ถามสุขภาพกูเลยกูจะผ่านไหมเอออุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนไป ล้มไปสักทีเถอะล้มล้มได้แล้ว ล้มล้มเถอะ ล้มล้มได้แล้ว เออแน่แน่แน่โอเคมันจะไม่โดน เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าสแปมอย่าสแปมอย่างนี้โอ้ยตายตายตายชีวิต เออเออกูหนีกูหนีวิ่งเป็นเมตรละวิ่งเป็น The Maze Runner เลยตอนนี้ ไอ้บ้าแล้ว ยิงตายไปตาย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 นี่ ตอนมาสิ่งที่ดันเต้ทำก็คือ อือหือควง มันเท่ซะเหลือเกินนี่ดันเต้ เนี่ยแหละดันเต้ที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่ดันเต้อีกแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบโวกโวกก็ไม่เอา นี่ too easy กระจอกจังเลย